มันกว่าคู่นี้ ด้วยด้วยด้วยกติกาที่มันรู้คะแนนแบบนี้ผมว่าก็ดีอย่างนะ รู้สึกว่าการพากย์มวยในช่วงหลังๆกติกาใหม่ๆแบบนี้มันทำให้เสียงผมไม่ ไม่กลับมาสักทีนักมวยชกกันสนุกขึ้นอันนี้ชัดเจนเลยนะครับอันนี้ชัดเจนเลยสิ่งที่ผมเห็นนะ เพราะผมไม่ได้เล่นมวยไม่ได้ไม่ได้แทงใครแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือคือคือการออกอาวุธของนักมวยมันมากขึ้นจริงๆนะด้วยกติกานะครับ อันนี้เนี่ยผมผมนั่งพากย์มวยมาสองเดือนกว่าๆในช่วงสองเดือนหลังได้เห็นชัดเจนครับ รูปแบบกติกาแบบนี้ทำให้มวยชกกันมากขึ้นออกอาวุธกันมากขึ้นนะ ก็ต้องดูกันแล้วครับว่าการตอบรับจากแฟนมวยจากคนมวยจะเป็นยังไงนี่ถือเป็นรายการตัวอย่างนะครับ
เอาละครับเรามาติดตามผลการให้คะแนนไปพร้อมๆกันนะครับ
โอ้โหเส้นเลือดสังเวยชัยแหละ
กรรมการท่านที่หนึ่งให้นักมวยมุมแดง สี่สิบเจ็ดคะแนน
ฮัลโหล
น้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน
สี่สิบ สี่สิบเจ็ดสี่สิบเก้า
กรรมการท่านที่สองให้น้ำเงินมุมแดงสี่สิบแปดคะแนนน้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน
สี่สิบแปด สี่แปดสี่เก้า
และกรรมการท่านที่สามนักมวยมุมแดงสี่สิบแปดคะแนนน้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน
อ่า
ผู้ชนะได้แก่มงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่
ยินดีด้วยนะคะและสำหรับท่านที่จะ
เราไปผู้แพ้ก่อนไปผู้แพ้ก่อน
มามอบรางวัลให้สำหรับผู้ชนะของเราค่ะ
ไปหาดวงสมพงษ์ก่อน
นั่นก็คือท่านวิวัฒน์วิชัยรังผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเรียนเชิญค่ะ
นี่ครับเสี่ยหนุ่มก็ control ควบคุมแล้วครับนี่คือโปรโมเตอร์นะครับเสี่ยหนุ่มท็อปคิง เป็นไงซุปเปอร์เล็ก
ขอแสดงความยินดี
มันนะ
มันครับ
ด้วยครับสำหรับชัยชนะของมงคลเพชร
น่าเสียดายยก ยกสี่
ยกสี่ครับเสียเสียยกสี่
เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับแล้วก็
นะ โอ้เป็นไงเทค
ยกสี่ไปเดินช้า
ผู้แพ้นะครับไม่เป็นไรครับวัน
เดินช้า
ไปอยู่ข้างหน้าเขาเยอะกันไป
นี้ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ทำหน้าที่ได้อย่างสมศักดิ์ศรี
โอ้แต่ยกห้านี่โอ้โหมันมาก
ใช่
นะครับ
เนาะ
ยกห้ามันก็ไล่ไม่ทันแล้วครับ
เอาละครับเราจะพักกันครู่หนึ่งครับ
เกมในบ้านด้วย
เนาะ
เดี๋ยวจะกลับมาชมมวยคู่เอกของรายการกันนะครับ
อ้าว อะไรครับ ครับครับผม เดี๋ยวพี่มาแป๊บหนึ่ง ได้ได้เตรียมกล้องไว้เลยลูก แปลว่าอะไรอ่ะ เสิร์ฟอ่านไม่ไม่รู้มาเอาเครื่องนี้บังเลยก็ได้เดี๋ยวบังไปถ่ายหลังเกมเลยมึงรอถ่ายคะแนนเผื่อบังมาไม่ทัน อ่ะนักมวย ดูครับดู ดวงสมพงษ์ เก่งกล้า นี่เก่งกล้าและเก่งกาจนะ ไป ทำได้ดีครับน่าเกลียดเกินหนีอย่างเดียว อ่ะ ไปไปไปเดี๋ยวผมพาไปดู ก็ดูเจ้าตัวโมโหด้วยนะดวงสมพงษ์เนี่ย อารมณ์เลยแหละ ชกแบบมีอารมณ์เดี๋ยวพาไปคุยแล้วกันว่า น้องเขารู้สึกยังไงแต่ว่าผมว่าเขา ต้องชื่นชมนะวันนี้ชกได้ดีนะครับในดวงสมพงษ์เนี่ย
มวยแล้วเตรียมได้เสียมได้เสียมกรรมการให้คะแนน
เออไหนบอกให้กับการให้ให้ไหนบอกให้คะแนนเป็นยกไอ้เหี้ย
ไม่ได้เหลี่ยมได้อะไรมือละกัดขา ลูกกัดขามันก็ต้องเตือนมันต้องเตือนต้องอะไรบ้าง
ไม่เตือนเลยไม่ต้องชี้ ชี้ดูกว่าจะเตือน
แล้วก็เดินไม่สงสารกูเลยแต่ทำไม <laughs> เจอน้ำ เจอน้ำโอ้น้ำท่วมอืมเปียกอีกแล้วรอบนี้ วันนี้พยายามจะอยู่ใน safe zone นะครับพยายามจะไม่ให้ตัวเองเปียกนะ อ้าวไป ไปไปไปเดี๋ยวไปถามความในใจกันหน่อยดีกว่า ถามความในใจนักมวยกันหน่อย แดงหนีอย่างเดียวนั่นแหละครับก็ เขารู้คะแนนแล้วไงเขาก็ต้องวางแผนวางหาวิธีการชกเพื่อเอาชนะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไปถามให้อยากถามอะไรนี่มงคลเพชร ก็เจ็บตัวไม่เบาเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูผู้แพ้ก่อนดีกว่า ดูดวงสมพงษ์หน่อยวันนี้
ชนะไปชนะที่เหลี่ยมที่ทรงเท่านั้น
ตัดสิ ทะลุ ไม่ โอ้สักสามเข็มเอากัดไว้กัดไว้เอาปาก กัดไว้
พี่หมอใจร้ายอ่ะ พี่หมอไม่ให้พี่หมอให้ให้กัด
จะพูด จะพูดยังไงอ่ะ
ให้กัดแบบนี้แล้วผมจะถามสัมภาษณ์น้องยังไง <laughs> โอ้สุดยอดมากน้องสมพงษ์วันนี้ เป็นไงครับน้อง แผลนี่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรให้เราหยุดได้เลยเนาะ เลือดพอโดนจังหวะแรกเลือดไหลเยอะมากเลยอ่ะพี่ตกใจเลยเราไม่ตกใจเหรอ
จังหวะร้อนๆนะ
อืมยกห้าเกิดอะไรขึ้นเหมือนแบบว่าเราปล่อยหมดเลยมีเท่าไหร่ใส่หมดแม็กเลยอ่ะ ก็คือต้องการเอาให้ได้ใช่ไหมแล้วก็ทำได้ดีด้วยเนาะ เมื่อกี้เห็นเดินโวยอะไรกันมาบ่นอะไรกันมาน้องบ่นให้พี่ฟังอีกรอบได้ไหม
บอกให้คะแนนทุกยก
อ่าฮะอ่าฮะ
มวย มวยไม่หันหลัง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 ก็หันหลังก็มวยหันหลังก็มีคะแนนมวยอย่างเงี้ยพอเราทำอาวุธได้มีคะแนนไหม
อืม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 
กรรมการเตือนกรรมการต้องเตือนกรรมการถามแรกต้องเตือนแล้ว
ครับครับ ครับ คือเราก็มองในเรื่องของกติกาใช่ไหมครับที่ที่บอกว่าให้
ขาขัดตลอด
อืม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 
แล้วขัดขัดเตือนครั้งแรกก็เตือนครั้งแรกไม่ใช่ไม่ใช่เตือนครั้งแรกก็ต้องอย่าไปทำอีกดิ
ครับ ครับ อืมอืมโดยรวมเราพอใจผลงานเราไหมน้อง
เตือนครั้งสองเตือนแรงๆเลยมันขัดขาแล้วลูกสองนั่นน่ะ
ครับผม โอเคน้องพอใจผลงานตัวเองไหม พอ ไม่เอาพอใจผลการแข่งขันเนอะโอเคมีอะไรจะพูดกับแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยครับน้อง
ครับก็ขอโทษด้วยครับวันนี้ทำเต็มที่แล้ว
โอเคครับสู้ต่อไปครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับผม ชัดเจนอย่างที่ได้ยินกันแหละนะครับทีมงานก็ไม่โอเคในเรื่องของการให้คะแนนนะครับจากรูปแบบกติกาที่ทั้งโฆษกทั้งใครๆก็พูดกันเขาก็มองกันว่าอ้าวดูที่อาวุธ ซึ่งทีมงานจิตเมืองนนท์ก็มองว่าอาวุธมวยวันนี้ไม่แพ้นะครับอันนี้สิ่งที่ยืนยันนะครับ เดี๋ยวไปดูมงคลเพชรหน่อยไปดูมงคลเพชรนะครับ ไป ให้คะแนนแบบนี้ ไม่สนุกเหรอครับอืมผมว่า ถ้าในมองถ้ามองในมุมการพนันไม่สนุกแน่นะครับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมนั่งพากย์มวยรายการแบบเนี้ยกับมวยห้ายกที่มีการพนันเนี่ยมวยแบบนี้สนุกกว่าเพราะออกอาวุธกันเยอะกว่าปกติออกอายุเยอะเยอะออกอาวุธกันเยอะ
มามาพวกเด็กครับครับ
ครับ
ลูกชาย
ลูกชายทำไมลูกชายดีใจพ่อชนะ
คือเห็นเลือด
อ๋อเห็นเลือด เป็นไงน้องเกมวันนี้
ก็รู้สึกมั่นใจครับ
อืม
ก็รู้สึกมั่นใจยกห้าก็มั่นใจครับหมดยกสี่มั่นใจครับ
มั่นใจมั่นใจตั้งแต่หมดยกสี่เลยนะ
ใช่ครับก็ตั้งแต่ยกห้าแล้วก็คุมครับ
อืม อืมอืม
คุมมาพลาดโดนศอกครับ
โดนเป็นไงพอโดนศอกนี่ตกใจไหมน้อง
ก็ไม่ตกใจได้ได้ยินเสียงได้ยินเสียงพันอยู่ครับพันโดนปูแล้วก็
อืมอืมอืม
เออรู้สึกว่าตัวเองแตกเออก็ไม่เกี่ยวครับก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไร
ก็คือ แล้วก็เลือดมันก็ไหลไม่หยุดอะเนาะ
ครับผม
แผลไหนดูแผลหน่อยได้ไหมโอ้ก็ เยอะเหมือนกันเนาะ เมื่อกี้นี้ฝั่งเขาของเขาเขารู้สึก เขาเรียกว่าอะไรคาใจนิดหน่อยเรื่องของอาวุธเพราะเขาบอกว่าเรารัดเอวมันไม่มีคะแนนอะไรเงี้ยมีแต่รูปมวยเราเรามีความเห็นยังไงครับน้องในมุมของเรา
ก็ ผมมันเป็นมวยตัวสั้นอยู่ครับตัวเล็กผมต้อง
อ่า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 ครับ
ลงล่างเลยครับ
เออ
เพื่ออันนี้เพื่อเอาตัวรอดครับ
ครับ
เพื่อเอาตัวรอดของผมครับ
มันก็เป็นการแก้เกมของเราเนอะเพื่อเพื่อเพื่อให้สามารถยืนชกห้ายกแบบ
ครับผม ใช่ครับสามารถคุมเกมได้
มีชัยชนะได้อะไรอย่างนี้ในมุมของเราแต่ว่าแฟนมวยก็มองอย่างนี้ก็ไม่ไม่ว่ากัน
ครับผม
ตอนนี้ความมั่นอกมั่นใจเป็นไงบ้างกับสภาพร่างกายตอนเนี้ย
ก็เริ่มเริ่มมาครับเริ่มสองสองไฟครับ
สองไฟแล้วนะ
พยายามเอาความจริงที่ผมบอกไว้ครับพยายามเอาความจริง
นั่นแหละแฟนมวยรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะกลับมาคิดว่าอีกนานไหม
ก็อีกสักไฟสองไฟนี่ครับ
สักไม่เกินสองไฟนะจะได้เห็นมงคลเพชรคนเดิมกลับมาแล้ว
ครับผม ได้ ได้เห็นแน่นอนครับ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ครับน้อง
ครับก็ขอบคุณที่เชียร์และเป็นกำลังใจครับวันนี้ผมทำเต็มที่ทำได้แล้วครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้องมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ โอ้ เนี่ยลูกชายกับภรรยาจ้า คนชนะต่อยไม่มีเสน่ห์อ่ะก็ธรรมดาครับ ข้างบน ข้างบนข้างบนนี้เขาต่อยแล้วใช่ไหม อ่ะผมสรุปหน่อยอ่ะเดี๋ยวไปดูมวยต่อแล้วกันคือมันอย่างที่บอกครับนี่มันเป็นอ่าเป็นรายการที่เริ่มนะครับตัวอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็ต้องมีจุดบกพร่องมีอะไรต่างๆที่ที่ต้องเป็นข้อถกเถียงกันแบบนี้ผมเชื่อครับว่า ว่าผู้ใหญ่นะครับที่ที่ที่จัดรายการเนี้ย ก็จะต้องมาฟังเสียงคอมเมนต์จากตัวนี้แหละเมื่อวานนี้เสี่ยหนุ่มนะครับก็มาดูคอมเมนต์ในเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับที่แฟนมวยมาคอมเมนต์มาในเรื่องของกติกานะครับแล้วเมื่อวานเนี้ยผมได้นั่งคุยกับท่านผอ.ออสนะครับท่านสุวัฒน์ท่านพลัตสุวรรณเมธากรนะครับผอ.มวยคนปัจจุบันเลยเนี่ยก็พูดถึงเรื่องแนวทางกติกาอะไรต่างๆ ก็แน่นอนแหละมันเป็นการเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีอะไรที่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 ต้องปรับต้องแก้นะครับเสียงจากพวกเรานี่แหละนะครับคือเสียงที่สำคัญแต่มุมมองของผมนะครับจากประสบการณ์ตรงๆเนี่ย ผมนั่งพากย์มวยห้ายกกับนั่งพากย์มวยสามยกเนี่ยผมพากย์มวยห้ายกมาเนี่ยเจ็ดแปดปีนะครับมวยสากลมวยอะไรพากย์มวยสามยกมาเนี่ยสามเดือนหลังเนี่ยดูเสียงผมยังไม่กลับมาเลยนั่นแสดงเห็นว่ามวยในรูปแบบแบบเนี้ยในกติกาที่มันเน้นคะแนนเน้นอาวุธอะไรแบบเนี้ยผมผมมองว่ามันทำให้มวยออกอาวุธกันมากขึ้น เสียง มันชัดเจนประมาณนี้อ่ะโอเคนี่ ถ้ารูปมวยอ่ะถ้ามองรูปมวยมองทรงมวยแน่นอนมงคลเพชรนะครับอาวุธมวยอันนี้พูดไม่ได้มันมันมันเบียดห้าสิบห้าสิบนะครับอันนี้ก็อยู่ที่มุมมองแล้วกัน ก็เคารพการตัดสินนะครับ แพ้คู่นี้เราไปเล่นคู่หน้าคู่หน้าคู่เอกผมชอบไปที่คมประตักนะครับจัดไปเจอกันครับผม